สวัสดีค่ะ พบกับช่องฟางฟางฟูฟู family นะคะ คลิปนี้เรานำข้อมูลมาบอกกล่าวพี่น้องชาวบุรีรัมย์ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณ ข่าวสารจากสวทบุรีรัมย์กรมประชาสัมพันธ์ ที่นำข่าวดีมาบอกกล่าวกับพวกเราค่ะ จากตารางนะคะ สรุปข้อมูลเบื้องต้นเงินที่จะโอนตามโครงการสนับสนุนบริหารจัดการและการพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าว หรือที่เราเรียกง่าย ๆ ว่าเงินหัวไร่ค่ะ ไร่ละ หนึ่งพัน ไม่เกิน ยี่สิบ ไร่นั่นเอง ในเขตภาคอีสานจะเริ่มโอนตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนะคะ แต่ในเขตบุรีรัมย์ของเราเริ่มโอนวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้ ส่วนอันนี้ก็เป็นตารางรายละเอียดของธกสทุกสาขาของจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ โอนทีเดียวทั้งหมดวันที่ ยี่สิบเจ็ด ค่ะ ส่วนอันนี้คือรายละเอียดของโครงการประกันรายได้ผู้ปลูกข้าวนะคะ เป็นคนละโครงการกับไร่ละ หนึ่งพัน นะทุกคน ซึ่งรัฐบาลประกาศราคาอ้างอิงทีเดียวเลย หก งวดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมานะ วิธีการดูว่าเราจะได้เงินชดเชยส่วนต่างหรือไม่ ให้ทุกคนไปดูที่เราแจ้งเก็บเกี่ยววันที่เท่าไหร่ ข้าวชนิดไหน ซึ่งในตารางทางเพจสวัสดิการทันข่าวได้คำนวณเป็นจำนวนไร่แล้วนะคะ แต่เบื้องต้นที่ดูตามตารางทั้งหมด หก งวดแล้ว ข้าวหอมมะลิและข้าวหอมมะลินอกพื้นที่ ตั้งแต่งวดที่ หนึ่ง ถึงงวดที่ ห้า ไม่ได้ส่วนต่างนะทุกคน ยกตัวอย่างเช่นแอดมินเองนะคะ แจ้งเก็บเกี่ยวไว้วันที่ แปด พฤศจิกายน และปลูกข้าวหอมมะลิ สิบสี่ ไร่ ซึ่งตรงกับงวดที่ ห้า คือในตารางไม่ได้ชดเชยนะคะ ก็คือราคาอ้างอิง สูงกว่าราคาที่รัฐบาลประกันไว้ ส่วนใครที่แจ้งเก็บเกี่ยวไว้ระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ถึงวันที่ สิบแปด ซึ่งเป็นงวดที่ หก ใครที่ปลูกมะลิ หอมปทุมและข้าวเจ้า ก็จะได้ชดเชยส่วนต่าง ให้คำนวณแบบนี้นะคะ ขอยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่าแอดมินปลูกข้าวหอมมะลิ สิบสี่ ไร่ และแจ้งเก็บเกี่ยวไว้วันที่ สิบสาม ซึ่งตรงกับงวดที่ หก และมะลิได้ชดเชยไร่ละ หนึ่งร้อยสี่สิบสองบาท สามสิบห้า สตางค์ ให้นำ สิบสี่ ไร่คูณด้วย หนึ่งร้อยสี่สิบสองบาท สามสิบห้า สตางค์ ก็จะได้เท่ากับ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสองบาท เก้า สตางค์ เงินตัวนี้รัฐบาลโอนตรงเข้าบัญชีตั้งแต่เช้านี้ก็คือวันที่ ยี่สิบสี่ ทุกอำเภอทุกสาขา ใครที่คิดว่าตัวเองอยู่ในเกณฑ์ แต่เงินยังไม่เข้าบัญชี ให้รีบติดต่อธนาคารด่วนเลยนะทุกคน หากเห็นคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามที่ช่อง YouTube ของเราให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ